โอ้คักหลายพี่น้อง เป็นโตเลยครับ กินแล้วแซ่บพี่น้อง นุ่มๆเลยเนื้อมันนะบ่ยาก กินได้คักขนาดพี่น้อง ร้านงัวปิ่นที่หลวงพระบางครับ พ่อค้าสบายดี
โดยสบายดี
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่พ่อค้า
ชุดหกสิบเก้าพัน
หกสิบเก้าพันกีบเนาะเอาค่อยชุดหนึ่งเด้อ
นั่นแหละ โดยโดย
เอาชุดที่มันแซ่บที่สุดเลยเด้อพ่อค้าเด้อ
กินเดี๋ยวนี้บ่
เอาใส่กล่องไงเอาใส่กล่องเด้อ
โอเคได้ได้
เมนูงัวปิ่นครับร้านแซ่บที่หลวงพระบางครับ ชุดละหกสิบเก้าพันกีบพี่น้องไอ้พี่ไก่ของร้านอยู่บนไหนไอ้
สิบลูก
โอ้ยซิมมาขอบคุณครับครับ อันนี้มันอั่วเนาะ
แม่นแล้ว
อั่ว อั่วเลือดมาเนาะซื้อมาเนาะ
แม่นแม่น
ไอ้ร้านอายุบนไหนของหลวงพระบางไง
เอ่ออยู่หน้าน้ำพุ
อยู่หน้าสวนน้ำพุเนาะ
แม่น
อันนี้มาร้านงัวปิ่นอันนี้แมนสวนน้ำพุครับมันจะเปิดช่วงหกโมงแลงเป็นต้นไปบนนี้ก็สวยงามอีกบนหนึ่งที่หลวงพระบางครับแล้วก็อยู่ห่างจากสี่แยกตลาดกลางคืนประมาณสามร้อยเมตรครับพี่น้องย่างมากินได้เลย เมนูงัวปิ่นที่หลวงพระบางอั่วเลือดครับพี่น้อง โอ้แซ่บไอ้สุดยอด นัวขนาดบ่มีข้าวข้าวเดียวหมด <laughs> อืมครับครับ หอม สุดยอดเมนูแซ่บพี่น้อง ร้านไอ้เนี่ยเปิดจะโมงจะโมงไง
เปิดประมาณสองโมงแลง
สองโมงแรกไปฮอตห้าทุ่มหมดเนาะ
แม่น
บักเพชรแล้วก็ ใบมะกรูดใบมะกรูดทอดครับ เมนูงัวปิ่นครับ เป็นร้านกินดื่มนั่งชิลพี่น้องเอ้ย ที่หลวงพระบางครับ นี่ครับ สามสี่โมงแลงครับมีขายครับอยู่แถวๆสวนน้ำพุครับอยู่ห่างจาก ตลาดกลางคืนตลาดมืดประมาณสามร้อยเมตรครับพี่น้องเพิ่นปิ้นเป็นตัวเลยตัวบ่ใหญ่ได้ เจียวเพียครับ แซ่บ เครื่องเทศได้ที่บ่มีข้าวพี่น้อง กินไปน้ำชมวิวไปน้ำพี่น้องคักหลาย
สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่ง
สวยงามหลายพี่น้องครับสโลไลฟ์กับเมืองมรดกโลกครับเรือสำราญพานักท่องเที่ยว ล่องน้ำโขงแล้วก็ไปลอดชมตะเวนตกดินครับพี่น้อง คือบรรยากาศยามเย็นครับ เรือสำราญหลายแห่งพี่น้องเรือสำราญเรือล่องโขงแล้วก็เรือบริการรับส่งไปเที่ยวถ้ำติ่งครับ บรรยากาศยามแลงถนนเลียบริมแม่น้ำโขงที่หลวงพระบางครับ
ฉันนั้น เงาข้าง
บรรยากาศร่มรื่นครับริมโขงครับ
อุปสรรค
ต้นพร้าวแล้วก็
หน้าไม่หวั่น
เฮือนพักเกสต์เฮาส์
พง
มีตลอดริมโขงเลย
ไว้
อยู่ใกล้ๆกับวัดเชียงทอง
ตระการตาแท
จุดนี้จะเป็นจุด้เขตห้ามจับปลาครับพี่น้องห้ามจับปลาเขตวังสงวน
เขามอง
ระยะแปดกิโลเมตรเลยครับจุดนี้ครับเป็นเขตอภัยทานนะนะ
งามตาเหมือนใจความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุก
เด็กน้อยเล่นน้ำครับ
ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงาความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่ง